ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ได้นำ เอฟ ซี มาชมรถไถนะครับ ที่ร้านเคเรคเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะนำเสนอหลายๆค่ายครับ นะมีทั้งค่ายสีน้ำเงินนิวฮอลแลนด์ ขยับไปก็จะเป็นค่ายสีส้มคูโบต้า นะครับเขียวๆเป็นจอห์นเดียร์แล้วก็แดงๆนั้นเป็นยันมานะครับนะ แล้วก็จะพ่วงด้วยบีฟอร์ดด้วยนะครับนะตรงนี้มีฟอร์ด ที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองตรงนี้เป็นบริเวณข้างร้านนะครับ แต่ว่าจะเป็นมุมด้านหลัง อ่ามองไปก็จะเห็นแต่หลังรถเลยทีนี้นะครับเพราะว่าทุกคันหันหน้าไปด้านหน้า ก็พอมีให้เลือกครับสนใจก็แวะมาเยี่ยมเยี่ยมชมเลือกเอาไปไว้ใช้งาน นะนิวฮอลแลนด์เริ่มต้นที่ คันนี้ครับวันนี้ นะครับ ที ซี สี่ ที ที สี่ห้า ไม่ใช่ ที ซี ที ที สี่ห้า สี่สิบห้า แรง นะรถปีหกหนึ่งสวยเดิมครับสีเดิมยางหน้าเนี่ยน่าจะเป็นยางใหม่ยางหลังยางเดิม นะครับยางหน้ายางใหม่ยางหลังยางเดิม รถเดิมๆครับสีเดิมทั้งคันเครื่องคลัตช์ท้ายไม่เคยแกะอะไรเลย เล่มปีหกหนึ่งหน้าหลัง นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขยับมาที่ New Holland T T สามจุดห้าศูนย์ กันบ้างรุ่นใหม่ล่าสุด สามจุดห้า เรามีสามคัน ในคันที่หนึ่ง นี่คันที่สอง แล้วก็คันที่สามตรงนี้นะครับ คันที่สามตรงนี้นะครับ New Holland สามจุดห้าศูนย์ ราคาอยู่ สี่แสน กว่าบาททั้งสามคันเลยนะครับ สี่แสน กว่าบาททั้งสามคัน นะครับแล้วก็มาที่ อีสกิ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยห้าสี่สองนะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง ราคาอยู่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถสวยๆเดิมๆเล่มปีหกสาม นะครับเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมสีเดิมเล่มพร้อมปีหกสาม สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้หน้าได้หลังแถมส่งฟรีสามร้อยโล นะถือว่าไม่แพงครับราคานี้ สองแสน กว่าบาทได้ห้าสี่สองเลยนะครับรุ่นใหม่ล่าสุด นะรถเดิมๆยางเดิมด้วยครับนี่ดันหลบเลย ห้าสี่สองเล่มปีหกสาม นะรถเดิมๆครับเบาะเดิมยังไม่ขาดเลยเลยดูชั่วโมงก็ได้ ชั่วโมงอาจจะนั่นหน่อยเพราะว่าพวกนี้เป็นดิจิตอลนะครับชั่วโมง สองพันสี่ร้อย ชั่วโมง ก็มาตรฐานครับ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงรถเดิมๆกับราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้ใบดันได้พันหลังเล่มทะเบียนแถมส่งอีกต่างหาก นะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจคันไหนนะสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวขอขยับข้ามมาดูยันมาคันนี้หน่อย อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ห้าสิบเอ็ด แรงยันมาครับรถเดิมๆอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ใบดันได้พันหลัง ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงเลยนะครับตัวนี้รถเดิมๆด้วยสีเดิมทั้งคันเลยยางดีสี่เส้น สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอฟ ซี ที่กำลังมองหารถไถราคาเบาๆทักมาด่วนครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สองเก้าหนึ่งหนึ่ง พวกฟอร์ดก็มีครับ ฟอร์ดตัวนี้เป็น ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด หน้าหลังเล่มทะเบียน คันนั้นขายอยู่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วก็มีคันหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะเริ่มต้นที่แสนเก้าเก้า ยันมาสามสิบเก้าเริ่มต้นที่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เก็บงานเรียบร้อย แต่คันนี้ปีหกหกนะหกหกขายอยู่ สามแสนกว่าบาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับ อ่ะขยับมาดูคูโบต้าตรงนี้บ้าง เอาตั้งแต่แถวหลังนะครับวันนี้แถวหลัง สามสิบหกแรงนะครับ รถเดิมๆนะหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้หน้าได้หลังครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนพร้อมนะ ขายสภาพนี้ก่อน เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีใช้งานได้เลย แต่ขายตามสภาพ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจ รับได้สภาพนี้โทรมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง อ่า จอห์นเดียร์สามสิบหกแรง สามศูนย์สามหก อี นะครับ รถเดิมๆ สีเดิมทั้งคันเลยนะนี่ อ่า เก็บแค่ปากใบมีดให้นิดเดียวด้านหน้านะครับ เก็บสีใหม่นอกนั้นสีเดิม เล่มปีหกศูนย์ นะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ สามห้าเจ็ด เอ รถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆ รถปีหกหก นะ สวยๆ เดิมๆ ปีหกหก ตัวนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จอห์นเดียร์อีกคัน สามศูนย์สามหก อี คันนี้ปีหกสี่เลยนะครับ ปีสูงหน่อยนะ ราคาก็ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เท่ากันไปเลย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จอห์นเดียร์อีกรุ่นหนึ่ง ห้าศูนย์สี่ห้า ดี อ่า สามแสนกว่าบาทครับ ปีหกศูนย์กับปีห้าเจ็ดนะ คันนี้อยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้อยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ ลดหลั่นกันนิดนึง ราคาก็ตามโปรโมชั่นนะครับ อ่า บางคลิปก็อาจจะสูงกว่านี้ บางคลิปก็อาจจะต่ำกว่านี้ <laughs> เอาว่ากันไป ดูคลิปนี้ก็ราคานี้แล้วกัน ตามที่แจ้งนะครับ ฟอร์ดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ฟอร์ด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ตัวนี้เป็น ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด เสื้อลายนะครับ เสื้อลาย ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ได้หน้าได้หลังนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ ได้ใบดันได้พันหลัง อ่า อันนี้ก็คือ ฟอร์ด หรือจะเป็น อีซูกิ ห้าสี่ศูนย์ เมื่อกี้ ห้าสี่สอง นะ รถเดิมๆ แต่คันนี้รถเก็บงานครับ ห้าสี่ศูนย์ นี่เป็นรถเก็บงาน เช็ครั่วซึมไฟสีสัน เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ สวยๆ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้หน้าได้หลังเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ อ่า หรือจะเป็น อ่า ฟอร์ดคันนี้แจ้งไปแล้ว ยันมาตัวนี้ก็ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะ อี เอฟ สี่เก้า นะครับ สี่สิบเก้า แรง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้หน้าได้หลัง เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ อ่า ยันมาเราก็มีเยอะช่วงนี้น่าจะมีเป็นสิบคันอยู่ลองแวะมาเยี่ยมชม นะทั้งตัว วาย เอ็ม ทั้งตัว อี เอฟ นะครับ นะยันมาก็เริ่มต้นที่แสนเก้าเก้านะครับ นะครับ คูโบต้านี่มีเยอะนะคูโบต้ามีเยอะ สนใจก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับอ่าวันนี้ก็อัปเดตแค่ราคาที่อยู่ด้านหลังแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้ก็ขออนุญาตเดินนำไป สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอฟ พี สวยๆ เอ็ม แปดห้า เดิมๆก็มี หกแสนกว่าบาทครับแปดห้า สี่สิบก็อยู่ สามแสนกว่าบาทพวกนี้ สี่สิบเจ็ดก็อยู่ สามแสนกว่าบาทนะครับ New Holland ที ที เจ็ดห้า นี่ก็ สามแสนกว่าบาท นะ รถเยอะมองดูแล้วก็เริ่มจะตาลาย <laughs> เอฟ ซี สนใจคันไหนก็สอบถามมาอีกทีแล้วกันมาผมก็จะนำเสนอคร่าวๆไป นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมเยือนแล้วก็อุดหนุนทั้งรถและอุปกรณ์นะครับทั้งรถและอุปกรณ์อุปกรณ์เรามีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับส่วนรถมีแต่มือสองแต่รถก็คือจะมีทั้งแบบสวยเดิมๆนะก็อย่างที่พาชมอ่ะอย่างคันนี้สวยเดิมๆนะสี่ศูนย์หนึ่งแปด เอฟ พี สวยเดิมๆ หรือจะเป็นแบบพวกเก็บงานใหม่เก็บงานสวยนี่สามหกยางใหม่ใบดันใหม่นี่เช็คสภาพสวย หรือจะเป็นเดิมๆตามสภาพ นะครับเนี่ยพวกนี้ขายตามสภาพนะ มีทุกแบบครับที่เคเรเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมทดลองขับถูกใจค่อยคุยเรื่องซื้อขายผ่านไปผ่านมาแวะมาหรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งก่อนก็ได้นะครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคเรเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ ยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับจะมืดจะค่ำแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ